สวัสดีครับพบกับช่องหมอซันไพ่ทาโร่159ดวงชะตาฟ้ากำหนดสิ่งดีๆถูกกำหนดไว้แล้ว พ้นวันที่ 17 มีนาคม ปี 2566 นะครับรวยง่ายรวยเร็วเกิดขึ้นกับสายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจ คลิปนี้เรามาเปิดไพ่ย้ำดวงชะตาดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย ท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองพ้นวันที่ 17 มีนา 2516 สมหวังดังใจหมายแช่มชื่นประสบความสำเร็จนะครับ สิ่งเหล่านี้จะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน นะครับผมใครมีสัญญาณ ใครมีสัมผัสพิเศษนะครับ sixth sense แรง นะครับเกิดขึ้นกับสายลายมือกระบาดท่านต้องใช้ให้เป็นนะครับผมสิ่งต่างๆจะบังเกิดนะครับผมมันต้องมีสัญญาณนะครับคนมันจะรวยมันจะเฮงมันต้องมีสัญญาณนะครับผมไม่ว่าจะเป็นนะครับความสุขที่จะเกิดขึ้นนะไม่ว่าจะมีลมพัดเข้ามาวุบ นะครับทำให้จิตใจของท่านมันแช่มชื่นนะครับผมอยู่ดีๆมันก็เกิดนะครับมีความสุขเกิดมานะครับเงินทองไหลมาเทมาประเดประดังเข้ามานะครับพรุ่งนี้รับทรัพย์โดยโชคสมหวังดังใจหมายถูกรางวัลที่หนึ่งทำไมจะเป็นไปไม่ได้นะครับอย่าดูถูกตัวเองนะครับบางคนบอกว่าชะตาชีวิตหนูนะครับเจ็บปวดรวดร้าวเจอแต่เรื่องชีช้ำกระหล่ำปีนะครับหมอซันบอกว่า ไม่เอาอย่าดูถูกตัวเองนะครับคุณไม่ใช่เป็นคนที่ไม่มีบุญนะครับสายลายมือกบาทถือว่าเป็นคนมีบุญกุศลวาสนาแต่ท่านจะเปิดขึ้นมาเป็นหรือเปล่า นะครับท่านจะทำให้ดวงชะตาท่านเปิดหรือเปล่านะครับ ดวงชะตาเศรษฐีเงินล้านบังเกิดขึ้นกับตัวท่านทำไมจะไม่ได้นะครับผมทำไมจะไม่ได้นะครับผมอย่าดูถูกตัวเองเด็ดขาดนะครับผมเราแต่งตัวขึ้นมาก็ดูดีเช่นเดียวกับคนที่มีบุญกุศลวาสนาแล้วท่านไม่มีหรือไง นะครับผมสายลายมือกระบาดเผลอๆจะมีเยอะกว่าคนที่มีเขาเรียกว่าวัดกันที่เงิน นะครับผมจะวัดกันที่เงินได้ที่ไหนล่ะนะครับผมวัดกันไม่ได้ที่เงินนะครับบุญกุศลวาสนาเกิดขึ้นในโชคชะตา นะครับผมดวงชะตาเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นพ้นในเดือน 17 มีนาคมนะครับปี 2566 เปิดไพ่ดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น นะครับผมดวงชะตาจะเป็นยังไง นะครับเปิดไพ่ดูนะครับผมหมอซันขอทำนายว่าท่านอาจจะได้มีโชคมีเงินทองเข้ามา ประสบความสำเร็จร่ำรวยนะครับไม่ว่าจะเป็นเลขเสี่ยงนำโชคไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวต่างๆที่ประเดประดังเข้ามาทำให้ท่านมีความสุขนะครับเงินที่เข้ามาง่ายๆนะครับถือว่าเข้ามาเยอะนะถือว่าเข้ามาเยอะโชคชะตาของท่านสี่เหรียญบังเกิดบ่งบอกได้เลยว่าโชคชะตาเงินทองจะเข้ามา ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง นะครับผมสิ่งดีๆขอพ้นอีกนิดเดียวเองนะครับผมอีกไม่กี่วันเนี่ยนะผมจะรับทรัพย์โดยโชคสมหวังดังใจหมายแล้วจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นไล่กันดู นะครับผมท่านอาจจะได้มีการวางแผนไว้ก่อนนะท่านต้องสังเกตโชคชะตาของท่านก่อนถ้าท่านบอกว่านะครับผมหนูเพิ่งอายุได้15ขวบนะครับผมหมอซันก็ยังนับว่ายังอยู่ในเกณฑ์หรือเปล่านะครับผมนะมันจะมี10 20 30 40 50 60นะครับผม10ปีเปลี่ยนหนมันมีเอฟเฟกต์ตอนต้นปี ครับก่อนที่จะเปลี่ยนแปลงอย่างเช่นนะครับผมคนเกิดราศีต่างๆที่เปลี่ยนแปลงโชคชะตาก็คือเริ่มตั้งแต่เดือนธันวาที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะครับผมมันต้องมีเอฟเฟกต์นะมันต้องคอยสังเกตว่าโชคชะตาในช่วงเดือนนี้เป็นยังไงนะครับท่านต้องคอยเป็นหมอดูให้กับตัวเองนะครับคอยสังเกตนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับดวงดาวนะครับผมหรือว่าจะเป็นนะครับสิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับเขาเรียกว่าฟ้าฝนอากาศนะครับได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับผมแต่ว่าสิ่งแรกที่ท่านจะต้องสังเกตคือสังเกตตัวเองก่อน นะครับโชคชะตาของท่านได้วางแบบแผนเอาไว้หมดแล้วถ้าท่านบอกว่าผมไม่ได้ทำธุรกิจอะไรเลยนะครับผมแบบแผนโชคชะตาเทวดาฟ้ากำหนดเอาไว้แล้ว นะครับรอคอยรอไว้ปูผ้าไว้เรียบร้อยแล้วปูเสื่อให้ท่านเดินแล้ว นะครับและท่านจะได้มาหรือเปล่านะครับผมสิ่งเหล่านี้มันต้องเปิดรับ นะครับมันต้องเปิดรับและบางคนเปิดรับและหนูเปิดไม่ได้ผมเปิดไม่ได้หมอซันเปิดไม่ได้ทำยังไงท่านต้องหาเครื่องรางดีๆหานะครับวัตถุมงคลดีๆหรือไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเข้าโบสถ์นะครับผมที่เขาเรียกว่าโบสถ์มหาอุดบ้างนะครับผมเข้าไปแล้วรู้สึกดันสิ่งอัปมงคลออกไป นะครับผมสิ่งต่างๆมันเข้ามาไม่ได้มันเข้ามาเกาะแกะตัวท่านไม่ได้ดวงชะตาท่านถูกปิดอยู่ นะครับผมท่านเปิดรับทุกสิ่งทุกอย่างบอกได้เลยว่าดวงชะตาท่านสังเกตให้ดี ทุกสิ่งทุกอย่างรอคอยท่านอยู่แล้วนะครับรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย นะครับผมจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองทำไมจะเป็นไม่ได้ตัวท่านนั่นแหละจะรวย นะครับผมอย่าดูถูกนะครับอย่าดูถูกตัวเองนะครับถ้าท่านดูถูกตัวเองนะครับผมไม่ได้เด็ดขาดบอกได้เลยว่าอย่าดูถูกตัวเอง นะครับผมท่านรู้หรอว่าท่านเป็นคนมีบุญวาสนาหรือเปล่าเขาไม่วัดกันที่เงินเขาไม่วัดกันที่ผิวพรรณแต่ผิวพรรณมันก็บ่งบอกเหมือนกันนะจะให้พูดทุกอย่างไม่ได้แต่โงเห้งลักษณะท่าทาง มีจริงๆนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้หมดแล้วแต่ว่าไม่วัดกันที่เงินเด็ดขาดนะครับบางคนมีอยู่ในตำราเขาบอกว่ามาร่ำรวยตอนอายุ60นะครับบางคน70ด้วยซ้ำมากลับมารวยนะครับผมและคนที่จากบอกว่ามาวัดกันที่เงินคนนี้เป็นอาเซียเป็นเท่าแก่เป็นรวยเศรษฐีพันล้านนะครับผมเป็นยังไงล่ะครับผมตอนอายุ50 60กลับมาเป็นยาจกก็เยอะแยะไปแล้วจะวัดกันตรงไหนว่าใครมีบุญกุศลมากวาสนามากกว่ากัน นะครับผมเราไม่วัดกันที่เงินเด็ดขาดนะวันนี้เองขับเบนซ์พรุ่งนี้เองนะผมจะไม่มีรถจะขับยังได้เลย นะผมเพราะฉะนั้นบุญกุศลวาสนาไม่วัดกันที่เงินนะครับณเวลานี้เป็นยังไงไม่รู้แต่อนาคตท่านเป็นเศรษฐีเงินล้าน นะครับชะตาชีวิตไล่เหตุการณ์กันต่อ นะครับชะตาชีวิตไล่เหตุการณ์กันต่อนะครับ ผมความยุ่งยากความลำบากเกิดขึ้นในโชคชะตานะครับความเด็ดเดี่ยวห้าวหาญหมอซันขอย้ำนิดหนึ่งว่าพ้นจากวันที่17นะครับผมเดือนมีนานะครับผมที่จะถึงนี้นะครับผมให้ท่านปล่อยกับอารมณ์ทุกสิ่งทุกอย่างยอมเสียเปรียบนิดหนึ่งนะไพ่ใบนี้เขี้ยวนะครับสำหรับหมอซันหมอซันตีความว่าเขี้ยวนะครับผมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวเรื่องลับเรื่องราวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาปกปักคุ้มครองรักษาเขาไม่ให้ท่านง่ายๆนะ นะครับเขาไม่ให้ท่านง่ายๆนะครับอย่าฝันนะครับอย่าหวังว่าจะได้ง่ายๆแต่ว่าถ้าดูคลิปหมอซันหมอซันก็จะแนะนำว่า ก็ลองขัดดวงชะตาแล้วหนูขัดยังไงแล้วขัดไม่เป็นผมขัดยังไงขัดไม่เป็นก็คือยังไงครับผมเขาเสนอให้ท่านแล้ว นะครับผมไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินนะครับถึงแม้มันจะได้น้อยหน่อยนะครับจะกำไรน้อยหน่อยท่านต้องรับไว้สำหรับไพ่ดวงชะตานี้ นะครับผมนะครับเขาเสนอให้ท่านนะครับผมสมมติเสนอให้ 250,000 นะครับผมท่านบอกว่าไม่ได้ 250,000 มันจะได้ยังไงนะครับสมมุติเฉยๆนะ 250,000 มันจะได้ยังไงนะครับผมมันต้องเป็น 280,000 290,000 นะครับผมสิ่งที่ท่านต้องการเอาไว้นะไม่ว่าจะเป็นนะครับมรดกที่ท่านจะมอบขายให้กับใคร นะครับผมมันถูกกำหนดไว้แต่ว่าถ้าเราไม่ให้เขา ก็ไม่ประสบความสำเร็จเพื่อจะไปต่อยอดต่อไปไพ่ใบนี้บ่งบอกได้เลยว่าท่านต้องยอม นะครับเคี่ยวนิดนึงนะครับผมเคี่ยวนิดนึงเผลอๆมันเป็นราคาที่ดีที่สุดสำหรับตัวท่านแล้วท่านควรที่จะคว้าไว้ณเวลานี้ นะครับคว้าไว้ณเวลานี้อย่าเพิ่งตัดสินใจคำว่าไม่นะครับต้องกล้าที่จะยอมขาดทุนนิดนึงกล้าที่จะยอมได้น้อยหน่อยนะครับแล้วท่านจะประสบความสำเร็จนะครับ สิ่งดีๆจะบังเกิดรับทรัพย์โดยโชคสมหวังเปิดไพ่ดู นะครับ The Moon เกิดขึ้นนะครับอารมณ์ปรวนแปรอารมณ์เจ็บปวดอารมณ์ตึงเครียด นะครับเจ็บปวดรวดร้าวเกิดขึ้นนะครับผมแต่ยังไงก็แล้วแต่มันก็ต้องมีกันบ้าง นะครับผมนะครับท่านอย่าปล่อยกับปัญหาต่างๆเรื่องบางเรื่องเราต้องตั้งจิตตั้งใจตั้งมั่นนะครับผมนะครับยอมเครียดกับมันนะครับผมไม่ใช่อะไรก็ไม่เอาอะไรก็ไม่สู้ นะครับผมอะไรก็แพ้ไว้ก่อนยังไม่ทันสู้เลยนะครับเริ่มต้นก็แพ้แล้ว นะครับผมเริ่มต้นก็แพ้แล้วยังไม่ทันเปิดร้านเลยยังไม่ทันเปิดขายของเลยนะครับผมขายไม่ได้หรอกผมจะแย่แล้วผมเจ็บปวดรวดร้าว ผมแพ้แล้ว เริ่มต้นก็แพ้แล้วครับ นะครับผมแต่ว่าถ้าท่านบอกว่า ผมมีพลัง นะครับผมถูกรางวัลที่หนึ่งเริ่มต้นมีโอกาสชนะแล้วนะท่านลองคิดตามหมอซันนะครับว่าสิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นในโชคชะตาของสายลายมือกากบาทนะครับผมเริ่มต้นผมก็บอกว่าผมหล่อที่สุด แน่เกือบชนะแล้วนะบอกไว้ก่อนนะ ถ้าเริ่มต้นนั้นบอกโอ้โห ฉันนั้นแม่งโคตรอ่อนเลย นะผมคนโคตรขี้เหร่เลย นะผมไม่มีอะไรดีเลย วาจาก็แพ้เขาครับน้อยสำหรับปัญหาต่างๆไม่มีการต่อสู้กับการแก้ปัญหา นะครับผมยอมเสียเปรียบครับผมนะครับยอมเสียเปรียบนะครับและดวงชะตาท่านจะเปิดนะครับยอมเสียเปรียบกับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการกดดันนะครับบางเรื่องบางเรื่องเรื่องบางอย่างเราต้องฝืนอดทนสู้ไม่สู้ก็แพ้สิครับ ครับสายลายมือกากบาทท่านสู้เก่งอยู่แล้วนะแต่ว่าท่านอย่าใช้คำนี้ครับผม ผมไม่ไหวแล้ว ผมท้อแล้วผมแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนะผมไม่เกิดขึ้นกับสายลายมือกากบาทนะครับ FC หมอซันอย่าเป็นเด็ดขาดนะพลังบวกเข้าไว้นะผมพลังลบหลีกไปไกลอย่าอยู่ใกล้คนใกล้พลังลบ นะผมอย่าอยู่ใกล้คนพลังลบนะครับไม่ใช่รังเกียจเขานะแต่ว่าเราเอาตัวเองรอดก่อน นะท่านจะว่ายน้ำท่านต้องว่ายแข็งครับเปิดไพ่ดูกันหน่อย นะผมอำนาจบารมีวาสนาเห็นไหมบังเกิดเลยนะให้ท่านต่อสู้กับปัญหาต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมหมอซันขอเป็นกำลังใจให้ท่าน นะครับต้องต่อสู้กับปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างอย่ายอมแพ้เริ่มต้นก็บอกว่านะผมจิตใจฉันซึมเศร้าไม่มีความเด็ดเดี่ยวห้าวหาญนะผมไปไหนก็จะชนะเขาได้ยังไง นะผมมันต้องคือเขิมก่อนหลงตัวเองหน่อยนะครับอย่าดูถูกตัวเองนะครับหลงตัวเองนิดหนึ่งนะครับใครจะบอกว่าหลงตัวเองบ้าหรือเปล่า นะครับเลอะเทอะเปล่านะครับละเมอเพ้อเจ้อไปแล้วเองอะมันละเมอเพ้อเจ้อ ละเมอเพ้อฝัน เพียงแค่ท่านได้ฝันท่านจะได้ไปไกลกว่าคนที่ไม่ได้ฝัน ใช่หรือไม่ นะครับผมใครจะพูดยังไงหรือว่าเขาจะคิดบอกว่าละเมอเพ้อเจ้อนะอย่างน้อยเราได้เข้าไปแตะต้องแล้วครับ เราได้เข้าไปทำแล้วครับ นะครับแต่เขาสิ่งเหล่านั้นบังเกิดเขาไม่ได้เข้ามาแตะต้องแล้วใครจะไปได้ไกลกว่ากันท่านอยากจะเป็นคนไหน นะครับผมถ้าถามตามไพ่ก็บ่งบอกได้เลยว่าถ้าท่านเป็นไปตามนี้ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการพัฒนาเปลี่ยนแปลงนะครับผมร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองอัศวินนั่งขี่ม้านะครับถือไม้เท้าบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงหนึ่งไม้เท้า นะครับผมเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงว่าตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรอท่านอยู่ นะครับอย่าจิตตกนะจ๊ะ นะครับอย่าจิตตกนะจ๊ะนะครับทุกสิ่งทุกอย่างรอท่านอยู่ท่านควรที่จะต้องจัดแจงนะครับผมทำให้มันดีมากที่สุด นะครับผมนะครับเริ่มต้นก็แพ้ไม่ได้เด็ดขาดนะครับผมสายลายมือกระบาดบอกไว้ก่อนนะครับผม มันสายลายมือกระบาดหมอซันใช้คำว่านะครับผมเริ่มต้นมีโอกาสแพ้ไหมมีโอกาสแพ้นะแต่ว่าต้องได้กำลังใจกับคนที่ท่านรัก นะครับท่านอาจจะคอยให้เพศตรงข้ามมาหนุนนำดวงชะตาท่านนะครับแนะนำเรื่องราวต่างๆนะครับผมนะครับบางทีเขาอาจจะจี้จุดทำให้ท่านรู้สึกว่านะครับอำนาจบารมีวาสนาท่านก็มีฝีมือพอตัว นะครับผมมองให้เห็นสิครับสิ่งที่ท่านเป็นอยู่นะครับผมสิ่งดีๆจะบังเกิดรับทรัพย์โดยโชคเปิดไพ่กันต่อ นะครับผมดวงชะตาจะมีความสุขราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีใช้พ้นคำว่า17 มีนา 2516บ่งบอกได้เลยนะครับผม4ไม้เท้า ไม่มีความสุขให้มันรู้ไปคอมเมนต์มานะครับต่อจากนี้ไปพิมพ์มาอย่างนี้นะครับ ต่อจากนี้ไปผมจะประสบความสำเร็จผมจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองดวงชะตาหมอซันบอกไว้แล้วจะร่ำรวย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  ไม่รวยให้มันลุกไปนะครับผมสิ่งดีๆจะบังเกิดนะครับรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายนะครับความสุขความเจริญบังเกิดขึ้นกับตัวท่านคอยดูสินะครับไม่แม่นให้มันรู้ไปนะครับผมไม่รวยให้มันรู้ไป นะครับผมอำนาจบารมีวาสนารวยสนั่นเงินล้านนะครับผมนะครับพรุ่งนี้รวยนะครับผมนะครับคิดอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับถึงแม้ตอนนี้ท่านจะมีปัญหาหนี้สินต่างๆโยนมันทิ้งไปครับ นะครับบอกไว้ก่อนนะครับคาถาเวทมนต์ต่างๆหนุนนำดวงชะตาเกี่ยวกับสายมูเตลูได้ นะครับสิ่งดีๆจะบังเกิดแก่ตัวท่านนะครับเปิดไพ่กันอีกหนึ่งใบ นะครับเอมโรขึ้น นะครับเอมโรขึ้นนะครับเอมโรนะครับดวงชะตาเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จนะครับและจะได้อะไรมาแบบแรงๆ ทันดีทันใดกระทันหัน นะครับผมโดดเด่นนะครับผมลองไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูซินะครับผมขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำดวงชะตาพลิกผันให้ข้าพเจ้าเจริญรุ่งเรืองด้วยเถิดบุญกุศลที่ข้าพเจ้าเคยสร้างมาขอเบิกบุญมาใช้ก่อน นะครับผมนะครับอย่าคิดว่าเบิกไม่ได้นะเบิกได้จริงๆนะครับผมก็ว่าเราถึงบุญกุศลวาสนาท่านอย่าคิดว่าท่านไม่มีบุญทุกคนเกิดมาล้วนแล้วแต่มีบุญกุศลวาสนานะครับสิ่งดีๆจะบังเกิดเอมโรมาได้มาง่ายๆแต่ว่าได้มาแล้วนะบอกไว้ก่อนนะไม่ว่าท่านจะถูกรางวัลที่1นะ72ล้านนะครับหรือว่าท่านจะได้อะไรมาแบบมรดกก้อนโตหรือว่าท่านจะได้ค้าขายดิบขายดีนะครับธุรกิจการงานได้มาต้องรีบสร้างบุญต่อบุญต่อยอดเข้าไป นะครับหยุดไม่ได้เด็ดขาดบุญหมดนะครับผมในตำรากล่าวไว้ว่าบุญหมดชีวิตก็หาไม่ นะครับ บุญหมดชีวิตก็หาไม่นะครับเพราะฉะนั้นเราอยู่ด้วยบุญกุศลวาสนาของเรานะครับ บุญหมดเองก็ต้องไปเกิดท่านก็ลองไปอ่านในตำราที่ไหน Google ก็ได้ ครับนะครับ Google นี่แหละพิมพ์เลยบุญหมดเป็นยังไงท่านจะรู้เองครับผมคำว่าบุญหมด เพราะฉะนั้นสายมูเตลูอาถรรพ์กากบาทเอ็กตรงกลางหัวใจเราเติมตะเกียงไปเรื่อยๆนะครับเติมถวายน้ำมันตะเกียงนะครับผมอย่าให้ขาด นะครับเติมไปตลอดชีวิตทำบุญไปตลอดชีวิตไม่มีสิทธิ์เลือกอย่ามาพูดว่าทำไมเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้ ตามนั้นนะครับผม ท่านไม่มีสิทธิ์เลือกนะครับ นะครับผมสายลายมือกากบาทไม่มีสิทธิ์เลือกนะครับอย่ามางองแงนะครับอย่างองแงนะครับ งองแงไม่ได้เด็ดขาดนะครับผมหมอซันก็ไม่ได้เหมือนกันหมอซันก็ไม่งองแงมันเป็นกฎ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีกฎนะครับกฎบ้านกฎเมืองกฎนรกกฎสวรรค์ถูกกำหนดไว้แล้วกฎโชคชะตากฎบุญกุศลวาสนาครับผมถ้าท่านทำบุญสิ่งไหนก็ได้สิ่งนั้นนะครับมันมีกฎของเขาอยู่อย่าบอกว่าใครเป็นคนตั้งกฎ นะครับผมหมอซันก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกกำหนดเอาไว้หมดแล้ว นะครับผมท่านกำหนดเอาให้ดีนะครับเสริมพลังตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นลายมือ นะครับผมลายมือพลังอำนาจวัตถุ นะครับพุทธคุณ นะครับผม เข้ามาเสริมมันมีกฎของมันนะครับผมได้มาปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาเส้นชะตาชีวิตเปลี่ยน นะครับผมอย่ามาบอกว่าเส้นชีวิตผมขาดหายไปเดี๋ยววันหนึ่งมันอยู่ดีต่อกันเฉย นะครับผมลายมือยังเปลี่ยนได้นะครับเพราะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมมันมีกฎของมันถ้าท่านเข้าใจสิ่งเหล่านี้ก็ใช้นะครับผมสายลายมือกากบาทใช้ให้เป็น นะครับแล้วดวงชะตาจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จสมหวังดังใจหมาย นะครับผมฮึกเหิมเข้าไว้นะครับมันเป็นกฎของมันนะครับกฎธรรมชาติเลยนะครับผมชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชคนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับท่านใดยังไม่อาจจะดูดวงส่วนตัวของหมอซันก็ทักมานะครับผมซันนี่4289ตรงตัวเลยนะ SUNNY นะครับซันนี่นะครับพระอาทิตย์นะครับ4289นะครับผมเลขมหามงคล4289ซันนี่4289 1,200 บาทนะครับผมทักไลน์50 นาทีนะครับผมพูดคุยกันนะครับผมแช่มชื่นประสมเร็จสมหวังดังใจหมายนะครับ สวัสดีครับ